ข่าวใหญ่อย่าง CNN มองว่าหลังจากเหตุยิงกราดและระเบิดที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามีสื่อของรัฐในตะวันออกกลางบางแห่งตั้งใจช่วยให้ความพยายามของกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS ให้เป็นจริงเช่นการพาดหัวข่าวว่าการก่อการร้ายเป็นผลิตภัณฑ์ของอเมริกาของสื่อบางสำนักเช่นอียิปต์ดูเหมือนจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่ว่าหน่วยข่าวกรองต่างชาติมุ่งรุกรานหรือโจมตีผู้บริสุทธิ์เพื่อให้อำนาจเต็มแก่ชาติตะวัน ในการบุกรุกชาติอาหรับเพื่อต่อสู้กับการก่อการร้าย นอกจากนี้ยังมีพาดหัวอื่นๆในอียิปต์เช่นการเหยียดเชื้อชาติของชาวตะวันตกและการก่อการร้ายหรือการก่อการร้ายกับชาติมหาอำนาจและการหลอกลวงของชาติตะวันตกซึ่งพาดหัวเหล่านี้ถือเป็นพาดหัวข่าวที่ก่อให้เกิดความเกลียดชัง
France, by a world that sees Western
และไม่ได้มาจากกลุ่ม IS โดยตรง
as more important than those in Egypt.
ที่ผ่านมา
Ministers and mourners gathered to grieve, and Lebanese, French, and Russian flags
ในยุค 90 เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะ นี้มาแล้ว ที่สื่อ ถือว่ามีบทบาทสำคัญ
light up the pyramids.
ในการก่อ ให้เกิดการ
Russia says a bomb explosion caused the plane crash killed 224 people last month in Egypt.
ยุยง จนนำไปสู่การสังหารหมู่คนจำนวนหลายแสน คนในรวันดา ถือ เป็นเรื่องปกติของสื่อ
Almost all the victims were Russian.
ที่ใช้ภาษา อาหรับที่จะใช้คำหยาบ
At the French embassy in Cairo, Arab dignitaries say France is a historical leader of democracy
หรือการประณาม ต่างๆในการพาดหัวหรือนำ เสนอข่าว สื่อของรัฐส่วนมากทำให้หญิงและชายหลายพันคน
and expressed confidence France will prevail over its
หมกมุ่นอยู่กับการฆ่าและการทำลาย
Cairo say the outpouring of grief for
โดยเฉพาะ อย่างยิ่ง ตาม สถานีโทรทัศน์
a lack of sympathy for victims in the Middle East.
ทางศาสนา ที่มีรัฐบาลสนับสนุน
He says the Islamic State militants who have claimed responsibility for recent attacks in Paris, Egypt,
ดูเหมือน ว่าจะโยง ศาสนาอิสลามให้ เกลียดชังโลกตะวันตก หรือสื่ออาหรับของรัฐบางสื่อ
Lebanon, and Jordan that have killed more than 400 people
อาจโยงใยเหตุการณ์ปัจจุบันไป เชื่อมกับสมัยหลายร้อย
are from all over the world, not just the Middle East.
ปีก่อน ในช่วงสงครามครูเสด
The most.
ที่มีการทำลาย ดินแดนของมุสลิม
Heather Murdock, VOA News, Cairo.
ดังนั้นบทวิเคราะห์นี้จึงมองว่าหากความพยายามของโลกตะวันตกที่จะต่อสู้กับการก่อการร้ายและไม่รวมที่จะจัดการกับสื่อเหล่านี้ด้วยนั้นก็อาจจะทำให้ยากที่จะมีความหวังว่าจะจัดการความท้าทายจากกลุ่มรัฐอิสลามได้ในเร็ววัน ทศพลชัยสำริดผลทีมข่าวต่างประเทศสปริงนิวรายงาน
ค่ะไปต่อกัน